คันบ่ได้มากักหมู
สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้วันที่ 8 นะครับ ที่เราทำ ข้าวกล่องแจกนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับที่มา รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมตอนนี้กำลัง บรรจุภัณฑ์แพ็คข้าวกล่องนะครับ ที่ จะแจกที่หน้าสมาคมกกไทรนะครับ หรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ ใครที่ดู Live สดอยู่ฝากกดแชร์ Live สดเข้ากลุ่มด้วยนะครับ วันนี้เป็นมีหลายเมนูนะครับผมพี่ๆเพื่อนทุกคนนะ สวัสดีครับ อันนี้เป็นผัดกะเพรา หมู นะครับ ผัดกะเพราหมู ใส่ ผัดกะเพราหมูราดข้าวนะครับผม ใครที่เห็น Live สดอยู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะแจกที่หน้าสมาคมกกไทรนะครับผม ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีสาวพิซซ่าด้วยนะครับ Live สดเดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับ พวก ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่รับของบริจาคนะครับ ที่เป็นข้าวหรือว่าเป็นน้ำดื่ม หรือว่าเป็นไข่ไก่ หรือว่าเป็นพวกเนื้อสัตว์นะครับผมใครที่เห็น Live สดนี้ก็ อยากบริจาคหรือสมทบทุนนำมาบริจาคได้นะครับ ผมที่หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่มา รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมตอนนี้หน้า สมาคมกกไทรหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับกำลังจะ แจก ข้าวกล่องนะครับผม กำลังจะแจกข้าวกล่องนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ที่มา รับชม รับฟังในขณะนี้นะครับผมที่เห็น Live สดอยู่ก็ช่วยแชร์ Live สดหน่อยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้ หน้า หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ หรือว่าหน้าสมาคมกกไทร ตอนนี้กำลังจะแจกข้าว กันนะครับผม กำลังจะแจกข้าวกล่องนะครับผมพี่ๆเพื่อนทุกคน ตอนนี้คนต่อแถวเยอะมากนะครับผมต่อแถวนะครับผม กี้มาถ่ายรูปดิ ก็เองก็เป็นคนถ่ายรูปไงถ่ายให้หมดเลยอะ ถ่าย สวัสดีครับสวัสดี31คนนะครับ ที่มารับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผม ใครที่มารับข้าวก็ ต่อแถวแล้วก็เว้นระยะห่างให้หน่อยนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ที่มารับชมรับฟังในขณะนี้ ใครที่ ดู Live สดอยู่และเห็น Live สดนะครับ ก็มารับข้าวได้เลยนะครับ ผมต่อแถวด้วยนะครับ วันนี้ คิวยาวนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ที่มา รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมสวัสดี35คนนะครับ ช่วยแชร์เข้ากลุ่มหน่อยนะครับ ผม ใครที่รับชมรับฟังอยู่ช่วยแชร์เข้ากลุ่มหน่อยนะครับ ที่หน้า สมาคมกกไทรหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ ตอนนี้แจกข้าวกล่องนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆนะครับ คนเยอะมากๆนะครับผมวันนี้ไม่รู้ ไม่รู้เป็นยังไงคนมาเยอะขนาดนี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับที่หน่วยกู้ภัยกกไทรของเราหรือว่าหน้าสมาคมกกไทรนะครับแจกข้าวกล่องนะครับ มีหลายเมนูนะครับอยู่ในกล่องแล้วแต่ว่าใครจะโดนเมนูอะไร นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมใครที่ดู Live สดอยู่อยากจะรับข้าวก็ เรียนเชิญมารับด้วยตัวเองได้นะครับผมที่หน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับผมต่อแถวเป็นให้เป็นระเบียบด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่ดูอยู่ทางบ้านฝากกดแชร์เข้ากลุ่มหน่อยนะครับผม กดแชร์เข้ากลุ่มหน่อยว่าเราแจกข้าวนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เราทำการแจกข้าวนะครับผมแจกข้าวกล่องนะครับผม นี่นะครับผม กำลังแจกอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครที่ดู Live สดอยู่ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับผมหน้า สมาคมกกไทรนะครับผม หน้าสมาคมกกไทรนะครับผม แจกข้าวกล่องนะครับผมช่วย ประชาชนในภาวะวิกฤตโควิด-19 นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีคนครับ ถ่ายมุมนู้นเลยนะ ถ่ายที่ตรงไปอยู่เกาะกลางอ่ะแล้วก็จะเป็นระบายเข้ามาถ่ายให้หน่อย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง Live สดอยู่ในขณะนี้นะครับหน้าสมาคมกกไทรนะครับผม ฝาก กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดแชร์หน่อยนะครับผมตอนนี้คนเยอะมากๆนะครับผม หน้า กู้ภัยกกไทรนะครับผมแจกข้าวกล่องนะครับ ใครที่อยากที่จะนำวัตถุดิบมาสมทบหรือว่า นำวัตถุดิบมาบริจาคให้เราก็สามารถมาบริจาคได้ที่หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับหรือว่าทักแชทเพจมาก็ได้นะครับผม ที่จะสนับสนุนวัตถุดิบนะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่มารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่มารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม ใครเห็น Live สดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ แป๊บนึง นะครับ สวัสดี28คนนะครับผมสวัสดี27คนนะครับ ตอนนี้ครับหน้า สมาคมกกไทรนะครับ ทำการแจกข้าวกล่องนะครับช่วยประชาชนนะครับ ในภาวะวิกฤตโควิด-19 นะครับตอนนี้เราทำข้าวกล่องแจกนะครับ ตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับใครดู Live สดอยู่ นะครับ ใครดู Live สดอยู่ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับผม แชร์ให้ด้วยนะครับผมใครเห็น Live สดอยู่ ฝากช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม คนประชาชนมารอเยอะมากนะครับผม
ใหม่เรียงเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผม ตอนนี้เราแจกข้าวกล่องแล้วนะครับใครเห็น Live สดอยู่ก็ ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ไม่ต้อง มาบ่นว่าได้ไม่ได้รับข้าวกันนะครับเพราะว่า ผมมา Live สดแจ้งแล้วนะครับ กดแชร์เข้ากลุ่มข่าวเพชรบูรณ์หรือว่าแชร์เข้าหน้าเฟซตัวเองหน่อยนะครับผม ตอนนี้กำลังแจกอยู่หน้าสมาคมกกไทรนะครับติดกับกศน.หล่มสักนะครับผม ใครที่ผ่านมาหรือว่าใช้เส้นทาง ผ่านสถานที่ที่เราตรงนี้นะครับผม แวะมาหยิบข้าวกล่องได้นะครับเราทำแจกนะครับผมพี่ๆเพื่อน ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยนะครับผมคนละ1แชร์นะครับผม ใครที่มารับข้าวไปแล้วก็ช่วยแชร์คนละ1แชร์หน่อยนะครับผม อยากได้ให้ทั่วถึงกันนะครับผมแค่ฝากกดแชร์หน่อยนะครับผม พื้นที่รอบนอกเราก็ได้แจกเป็นบางส่วนแล้วนะครับผมพี่ๆเพื่อนนะครับผม20 กว่าคนที่เข้ามารับชมใหม่นี่ใครได้เข้ากล่องไปแล้วหรือว่าใครที่ยังไม่ได้เข้ากล่องหรือว่าเข้ามาดูก็ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับผม ใครที่ใช้เส้นทางผ่านมาก็ มารับได้เลยนะครับตรงนี้นะครับผมหน้า สมาคมกกไทรหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ ข้าวกล่องเรามีแจกกันทุกวันนะครับผมนี่ครับ ขอคนละ1แชร์นะครับพี่ๆเพื่อนที่ใครเข้ามารับชมใหม่นะครับผมสวัสดีครับ หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ ช่วยแชร์ก็เป็น กำลังใจให้แล้วครับผมแล้วก็แชร์ไปก็เผื่อคนทางบ้านหรือว่าคนที่อยู่ ใกล้เคียง ในสถานที่ที่เราแจกตอนนี้ จะได้รับทราบกันทุกคนนะครับเผื่อใครอยากได้ก็ได้มารับข้าวกล่องนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีทั้ง20คนนะครับผม ตอนนี้เราแจกข้าวกล่องเราจะแจก เรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะหมดนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับใครแชร์ให้แล้วก็พิมพ์มาบอกด้วยนะครับ ว่าแชร์แล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกข้าวกล่องฟรีนะครับ โดย หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ แจกหน้าที่สมาคมกกไทรนะครับ หรือว่าใครอยากจะสมทบเป็น ข้าวหอมมะลิ หรือว่าสมทบเป็น เนื้อสัตว์ หรือว่าสมทบเป็น พวกน้ำดื่มนะครับ หรือว่าเป็นวัตถุดิบปรุงรสนะครับผม นี่ครับประชาชนเขาก็ ผ่านมาก็แวะมาหยิบมา แวะมา นำเอาไปฝากทางบ้านนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้คนไม่ค่อย คนไปแล้วน่าจะ ใครที่เห็น Live สดอยู่ก็มาได้เลยนะครับผมมาได้เลยนะครับผม นะครับ แจกข้าวกล่องครับผมแจกข้าวกล่องนะครับ ถือว่าช่วยๆกันนะครับในภาวะวิกฤตโควิด-19 นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้แจกไหมแต่ยังไม่รู้ครับว่าพรุ่งนี้แจกไหมแต่ว่า เดี๋ยวรอดูวันนี้ก่อนว่า ผลตอบรับจะเป็นยังไงนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับนี่กำลังแจกอยู่นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ที่มารับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมตอนนี้ เรากำลังทำการแจกข้าวกล่องนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ แชร์ Live สดให้หน่อยนะครับได้แจ้งข่าวให้ คนที่อยู่รอบๆได้รู้ว่าหน้าสมาคมกกไทรเราแจกข้าวกล่องกันนะครับผม โดยได้รับการสนับสนุนมาจากหลายๆท่านนะครับที่ซื้อวัตถุดิบมาสมทบหรือว่าซื้อข้าวหอมมะลิมาสมทบนะครับพี่ๆเพื่อนๆ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผมใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมหรือว่าจะกดแชร์ไปเพื่อแจ้งข่าวหรือว่า ตรงนี้ว่าเราแจกข้าวกล่องนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่มา รับชมรับฟังนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนใครได้เข้าไปก็ช่วย กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครที่ได้เข้าไปนะครับผม ช่วยผมกดแชร์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมตอนนี้เรากำลังแจกข้าวกันอยู่หน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรหรือว่าหน้าสมาคมกกไทรนะครับ ใครที่เห็น Live สดนี้ก็ช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับผมใครแชร์แล้วก็แจ้งหน่อยว่าแชร์แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคนที่แชร์นะครับ ตอนนี้เรา แจกข้าวกล่องนะครับแจกจนกว่าจะหมดนะครับน่าจะหลายกล่องอยู่นะครับผมวันนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ นะครับ มี จำนวนมากนะครับมีอีกเยอะนะครับผมพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ครับข้าวกล่องนะครับแจกนะครับผม พี่ๆเพื่อนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับผม ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะได้ เห็นหลายๆคนนะครับหรือว่าจะได้ มารับกันทุกคนนะครับผมใครที่เห็น Live สดอยู่จะนำไปฝากที่บ้านก็ได้ครับผมเตรียมถุงมาด้วยนะครับผมพี่ๆเพื่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ นี่นะครับผมแจกครับแจกนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแชร์แล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดี12คนนะครับที่ รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้หน้าสมาคมกกไทรนะครับหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับแจกข้าวนะครับผม แจกข้าวกล่องนะครับผม ใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผม มีน้ำใจหรือว่าอยากจะช่วยครับช่วยแชร์หน่อยนะครับผมและใครอยากจะสมทบเป็นวัตถุดิบเป็นข้าวหอมมะลิหรือว่าสมทบเป็นเนื้อสัตว์เพื่อมาประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายประชาชนนะครับผมสามารถนำมาบริจาคได้ที่หน่วยกู้ภัยกกไทรหรือว่าทักแชทเพจมาก็ได้ครับเราจะ ให้รถไปรับนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคนที่แชร์ให้นะครับผม ใครที่ดู Live สดอยู่ก็ ช่วยแชร์หน่อยนะครับถ้าเกิดอยากจะช่วยนะครับผม ใช่ครับผมวัตถุดิบพร้อมแต่ขาดถุงหิ้วนะครับผม ให้เตรียมถุงหิ้วมาด้วยตัวเองนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผมใครที่ดูอยู่และเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยแชร์กระจายข่าวให้หน่อยนะครับผมแชร์ Live สดนี้ก็ได้นะครับผม เราแจกกันอยู่ที่ หน้า สมาคมกกไทรนะครับตรงข้ามกับสนามเทนนิสนะครับผม ตรงข้ามกับสนามเทนนิส ข้างร้านเก้จันใหญ่แล้วก็ข้างกศน.หล่มสักนะครับ อยู่ถนนคชเสนีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับใครที่เห็น Live สดอยู่หรือผ่านมานะครับผม มาหยิบข้าวกล่องได้เลยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ฉัตรสุดาปูแก้วนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี17คนนะครับที่ดูอยู่นะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากแชร์หน่อยนะครับเราแจกข้าวกล่องกันนะครับ มา Live สดให้ชมบรรยากาศนะครับผมอันนี้น้องเขาก็เอาของมาเติมเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่รับชม Live สดอยู่ในขณะนี้นะครับที่ผ่านมาและ ผ่านไปนะครับผม จะมาแวะเอา ข้าวกล่องก็ได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เราแจกนะครับ เมนูหลายเมนูนะครับ แล้วแต่ว่าจะโดนอะไรนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ ขอบคุณครับใครแชร์แล้วก็ ช่วย บอกต่อกันหน่อยนะครับ ตอนนี้หน้าสมาคมกกไทรหรือว่าหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับ เราแจกข้าวกล่องกันนะครับ พี่ๆเพื่อนที่ รับชมอยู่นะครับผม ชวนพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาดูแล้วฝากแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดี24คนนะครับคนดูเริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าสมาคมกกไทรนะครับ แจกข้าวกล่องฟรีนะครับ เนื่องจากช่วย ประชาชนในช่วงภาวะวิกฤตโควิด-19 นะครับผมใครที่เห็น Live สดอยู่ ผ่านมามาหยิบข้าวกล่องได้เลยนะครับผม มาหยิบข้าวกล่องได้เลยนะครับ คนละกล่อง2กล่องนะครับ หรือว่าจะหยิบ ไปฝากทางเพื่อนบ้านก็ได้นะครับผมนำถุงมาด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่ผ่านมาก็ เห็น Live สดอยู่ก็มาเลยนะครับผม
ฮะ ไอ้เหี้ยก็หมดสิครับ ไปสั่งด้านในไว้ไปแยกไว้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวกล่องยังเหลืออีกเยอะนะครับ ประชาชนที่ดู Live สดอยู่หรือว่าพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ดู Live สดอยู่นะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ผมเราทำข้าวกล่องแจกนะครับผม ใครที่จะ สมทบ เป็นวัตถุดิบนะครับผมใครที่จะสมทบทุนเป็นวัตถุดิบนะครับ เป็นพวกข้าวหอมมะลิหรือว่าเป็น เนื้อสัตว์หรือว่า น้ำซอสปรุงรสนะครับผมหรือว่าน้ำซอสน้ำประกอบน้ำซอสที่ประกอบอาหารนะครับ เป็นพวกน้ำมันพืชนะครับผม นำมาสมทบได้เลยนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี23คนนะครับ ตอนนี้ยัง ไม่มีใคร ตอนนี้ยังขาดช่วงอยู่นะครับใครที่เห็น Live สดอยู่มารับได้เลยนะครับตอนนี้ไม่มีคนละว่างแล้วนะครับผม หน้า สมาคมกกไทรนะครับถนนคชเสนีนะครับผม มารับได้เลยนะครับผม ใครเห็น Live สดอยู่มาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวนำไปสมทบอีกนะคะขอบคุณครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ด้านหน้า ด้านในเขาก็ เดี๋ยวไปดูด้านใน ไปดูบรรยากาศด้านในอีกรอบนึงนะครับผม ว่า ทางด้านในเขาทำงานอะไรกันนะครับ ด้านในเขาก็แพ็คข้าวกันอยู่นะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ นี่ครับ ในด้านในนะครับผมแพ็คข้าวกันอยู่ครับข้างใน แล้วก็ไปดูด้านนอกต่อนะครับผม ใครที่ชม Live สดอยู่ก็มาเลยนะครับผม ที่เห็น Live สดอยู่ก็ มารับได้เลยนะครับผมตอนนี้ คนไม่มีแล้วนะครับผมพี่ๆเพื่อนนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดไม่กล้าจอดก็ไม่ได้ข้าวนะครับผม ถ้าเกิดกล้าจอดก็ได้ข้าวครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนี่ครับใครที่รับชม Live สดอยู่นี่ครับเขาแวะมาอีกแล้วนะครับผมแวะมา รับข้าวกล่องนะครับผมแวะมารับข้าวกล่องนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับใครที่เห็น Live สดนี้นะครับหรือว่าใครที่ ดู Live สดอยู่นะครับ ผ่านมาเส้นนี้นะครับถนนคชเสนีนะครับมุ่งหน้าไปหล่มเก่า นะครับ เชิญมารับข้าวกล่องได้เลยนะครับผมเตรียมถุงมาด้วยนะครับผม เตรียมถุงมาด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม เตรียมถุงมาด้วยนะครับผม มาให้มารับด้วยตัวเองนะครับผมใครที่ Live สดอยู่ให้มารับด้วยตัวเองไม่มีบริการส่งนะครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับใครที่ดู Live สดอยู่ฝากแชร์เข้ากลุ่มหน่อยนะครับ อยากให้ได้เข้ากล่องกันทุกๆคนนะครับใครที่แชร์ Live สดไปแล้วแจ้งด้วยนะครับว่าแชร์แล้วนะครับขอบคุณครับ คนดูไม่เยอะเท่าเมื่อวานเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แจกเหมือนเดิมนะครับหน้าสมาคมกกไทรนะครับหน้าหน่วยกู้ภัยกกไทรแจกเหมือนเดิมนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม ที่รับชม Live สดอยู่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี16คนนะครับที่รับชมรับฟังอยู่นะในขณะนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับใครที่ รับชมรับฟังอยู่นะ ผ่านมาผ่านไปก็ ฝากแชร์ด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผมแจกข้าวกล่องหน้าสมาคมกกไทรนะครับ ข้างสำนักงานกศน.หล่มสักนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี19คนนะครับที่รับชมรับฟังในขณะนี้นะครับผมใครแชร์แล้วก็ แจ้งด้วยนะครับผมตอนนี้เขากำลังมารับข้าวอีกครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยดูเอาไฟไปตั้งก่อน
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม สวัสดีครับมะลิหรือว่านำเนื้อสัตว์หรือว่านำ ซอสปรุงรสหรือว่านำ น้ำมันพืช น้ำดื่มนะครับ มาสมทบ กลับมาอีกรอบนึง วันหน้าต้องลองมาชิมหน่อยเฮงๆนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับแชร์แล้วนะครับขอบคุณครับ มาต่อนะครับขออนุญาตนะครับ ตะกี้นี่มีสายเข้านะครับ เน็ตเลยหลุดไปนะครับผม มานะครับผมใครที่ดู Live สดอยู่ก็ ช่วยผมแชร์หน่อยนะครับผมช่วยแชร์หน่อยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราแจกนะครับวันนี้เราแจกกันนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ ขนาด Live สดเพจนะไม่มีคนเบิ้งเลย Live สดเฟซก็ไม่มีคนเบิ้ง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
รูดเดี๋ยวรูดไปลงยูทูบ
ดูไปไหม ไปได้ทีละนะมาเลย สวัสดีครับใครที่ผ่านมานะครับผมก็ใช้ เส้นทางมานะครับมาแวะ รับข้าวกล่องได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับผม มาและรับข้าวกล่อง ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะ จบ Live สดแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแชร์แล้วนะขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ
บอกคุยเขาโทรมา ตอนเช้าเดี๋ยวเขาโทรมาทุกเช้า กับตาสงสารแกจักว่ากระดังหาของเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ หน้าสมาคมกงไซนะครับ พิกัดเดิมนะครับแจกข้าวกล่องนะครับผม ใครที่ฝากทิ้งท้ายนะครับ ใครที่จะสมทบเป็นข้าวหอมมะลิ หรือว่าสมทบเป็นวัตถุดิบ นะครับ สมทบเป็นน้ำดื่ม สมทบเป็นซอสปรุงอาหารนะครับผม สามารถนำมาสมทบได้ที่หน่วยกู้ภัยกกไทรนะครับผมอยู่ข้างสำนักงานกศน.หล่มสักนะครับผมใครมาไม่ถูกโทรตามเบอร์เลยนะครับ 056701813 นะครับผม 056701813 โทรมาถามได้เลยนะครับผมหรือว่าทักแชทเพจมาก็ได้ครับผมจะตอบนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอลงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขารอบหน้าเดี๋ยวไลฟ์ เราจะไปแจกที่ไหนเราจะมา Live สดให้ ได้รับข้อมูลนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ